สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ในวันหยุดยาวนี้นะครับ หากใครไปตกปลาที่ แหล่งตกปลาธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำไม่ว่าจะเป็น ลำธารต่างๆนะครับ ถ้าไปนะครับก็อย่าลืม ติดเบ็ด แบบนี้ไปด้วยนะครับ ถามว่าจะติดไปทำไมนะครับ ใน แหล่งตกปลาธรรมชาตินะครับ ตามป่าตามเขานะครับ เราก็จะไปเจอขนนกใช่ไหมครับ บางครั้งเราไม่ได้ติดเหยื่อปลอมไปด้วย พอเราเห็นปลา พวกปลากระสูบปลาชะโดปลาช่อนนะครับ ที่มันไล่ฮุบ ลูกปลานะครับ เราก็จะสามารถเอาขนนกนี้นะครับ มา ผูก ติดกับเบ็ดนะครับ ตีเป็นเหยื่อปลอมของเราได้นะครับ ก็แค่ติดไปแค่นี้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ การผูกเบ็ดขนนกนะครับ ผมใช้เบ็ดเบอร์1นะเขาเขียน 1/0 เขาจะเขียนไว้แบบนี้นะครับ ก็เบ็ดหางยาวนี่นะครับนี่ครับ ดูคลิปให้จบนะครับ ผมพยายามที่จะทำคลิปให้กระชับนะครับ เพื่อเรานั้นจะเข้าใจกันง่าย ๆนะครับ ผมจะ ผูกแล้วก็ประกอบให้ดูนะครับ ว่าเบ็ดขนนกเนี่ยเวลาเราไปเจอขนนกตามแหล่งธรรมชาติเนี่ย เราจะ ทำยังไงประกอบยังไงนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อเราไปเจอขนนกนะครับ ตามแหล่งธรรมชาตินะครับ เราก็เก็บมาแล้วเราก็ เริ่มจาก ตาเบ็ดก่อนนะครับ ตาเบ็ดเราจะใส่ spinning ก่อนนะครับ เราก็จะใส่ spinning ตรง ตูดห่วงของตาเบ็ดก่อนนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะใส่ลูกหมุนของเรานะครับ เมื่อใส่ลูกหมุนแล้วนะครับ เราก็ตัดสลิงของเรามา 5 เซนนะครับ สายสลิงนี้ที่เราเอาไปตกปลาชะโดนะครับ สลิงนี้80 ปอนด์นะครับ เราก็เสียบ ใส่ รูเบ็ดของเราเลยนะครับ มันก็จะเสียบยากนิดนึงนะครับ มันก็จะฝืดๆนิดนึง แต่มันก็ใส่ได้นะครับ ดึงมาประมาณ เกือบ2 เซนนะครับ เดี๋ยวดึงมา2 เซนก็ได้นะครับ แล้วก็พับ มาแบบนี้นะครับ สลิงนี้เราจะทำการ์ดนะครับ เพราะว่าการไปตกปลาตามแหล่งธรรมชาตินั้นบางทีแบบ เรานั่งเรือไปก็จริงนะครับ บางทีเรา ตีหรือเราอาจจะอยากจะตีชายฝั่งหรืออะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีพวกแหนพวกกิ่งไม้พวกอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ บางที มันทำให้ เบ็ดเราติดแล้วมัน ไม่สนุกในการตีนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะเสริมแค่นิดเดียวนะครับ ก็คือ มีสลิงนะครับ แต่บางท่านเขาก็ไม่อยากจะใช้สลิงนะครับ ที่เขาตีน้ำโล่งๆ ก็ได้นะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ใส่เพื่อความสนุกในการ ตกปลานะครับ จะได้ไม่เสียอารมณ์ นะครับผม โอเคไม่ได้แบบนี้แล้วนะครับ ขนนกที่เราเก็บมาใช่ไหมครับ เราก็จะทาบ แบบเนี้ย นะครับ ครับทาบแบบนี้ เราตัด สายเอ็นที่เราจะผูกมา 20 เซนโดยประมาณนะครับ เราจะทำอย่างนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายกากบาทเครื่องหมายผิดแบบนี้นะครับ แล้วเราจะบีบตรงนี้ใส่กับขนนก กับสลิงของเราแล้วส่วนทางด้านยาวนี้เราจะสอดพันนะครับ เมื่อเราหยิบขนนกเรามาได้แบบนี้แล้ว รวบเข้ากับ สลิงตรงนี้นะครับ เราก็ ใช้ตรงนี้นะครับ ก็พัน นี่ครับ ผ่านมาจนสุดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมนับได้ประมาณ10รอบนะครับของผม แล้วเราก็บีบไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงปลาย ที่ ตัวนี้ ของเรา นะครับ ดึงปลายตัวนี้ของเรา ดึงไปดึงไป เราก็ดึงฝั่งนี้ด้วยแล้วฝั่งนี้ด้วยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
จะให้ดีถ้ามีกาวหยอดกาวลงตรงนี้จะดีมากๆเลยครับ
ขนนกนี้มันจะเหนียวนะครับ มันไม่ใช่จะฉีกขาดมันฉีกอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ขาดง่ายๆนะครับ ส่วนปลายสลิงของเรานี้นะครับ แล้วก็กดลงไป เนี่ย แบบนี้ แล้วก็หัก มันก็จะกันได้ ประมาณพอประมาณนะครับนี่ครับ เนี่ย ถ้ารูดแล้วไม่ติด เรามาดูวิธีประกอบนะครับสำคัญนะครับอย่าคิดว่าแค่นี้จบนะครับ เพราะแค่นี้ มันจะตีไปไม่ไกลนะครับเราต้องมีการเสริมตะกั่วนะครับ สมมุติว่า ไม่สมมติอันนี้ปลายหัวไกด์ของเรานะครับ เนี่ย เราดึงมา สิ่งที่เราจะสอดก็คือ เราจะสอดใส่ตะกั่วของเราก่อน ตะกั่ว2 กรัมนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ลูกปัดนะครับ ถามว่าลูกปัดใส่ทำไมเดี๋ยวอธิบายทีนะครับ แล้วเราก็จะมาสอดใส่ลูกหมุนของเรา นะครับ แล้วเราจะมาสอดใส่ลูกปัดของเรา อีกทีหนึ่งก็คือนี่ครับเป็นรูปภาพของการย้อนกลับไปนะครับ แล้ว สอดกลับไปที่ตะกั่วของเรา นะครับ ลูกปัดนี้เราจะใช้สีแดงๆนะครับให้ล่อตาล่อใจนักล่านะครับ มันก็จะเป็นเหมือนตาปลาตัวนี้นะครับถ้าเป็นรูปทรงก็คือเหมือนกับอันนี้หัวปลาใช่ไหมครับอันนี้เป็นหางปลานี่เป็นตาปลาสีแดงๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเงา ลูกหมุนของเราก็ใช้เป็นเงาแวบๆนะครับ ส่วนที่มันจะหมุนจริงๆมันก็คือจะหมุนตรงนี้นะครับจะเป็นสวิง ครับการใส่ตะกั่วก็คือให้ตีไปได้ไกลมากขึ้นแล้วก็ ไม่ให้ขนนกเราลอยก็คือให้มันจมน้ำจมแบบกลางๆเวลาลากมันก็ สวิงไปนะครับ วิธีการผูกนะครับ เมื่อเราย้อนกลับมาแบบนี้นะครับเราก็ผูก อย่างเงี้ย นะครับต้องผูกวิธีนี้นะครับ มันถึงจะชิดนะครับถ้าผูกวิธีอื่นจะไม่ชิด นะครับทำตามผมนะครับ นี่นะครับ เราก็พันประมาณสัก10รอบนะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวที่ ยึด อันนี้ของเราเลยนะครับ2 3 4ก็พันลอด วงกลมนี้นะครับ5 6 7 8 9 10คนว่าโอ้โหพันเยอะจังนะครับคืออย่าต่ำกว่า7รอบนะครับเอางี้แล้วกัน เราก็ดึงอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ครับ ดึงให้มันอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ดึงสายหลักของเรานี้ลูดเข้าไป มันจะทำให้ตรงนี้ชิดนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ